ว่ามีการหารสามแล้ว
ตัดกันไปครึ่งหนึ่งไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ท่านผู้ว่าขอถามก่อนได้ไหมครับว่าถ้าเกิดรถไฟใหม่มาแล้วค่าโดยสารจะแบบเดิมหรือแบบใหม่ครับ
เอ่อบอกก่อนเลยนะครับว่าเราเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณผู้โดยสารที่เป็นแฟนประจำของการการรถไฟมาตลอดถึงแม้นะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวรถโดยสารเลยแต่ว่าในเรื่องของ
ครับ อืม
ตู้นอนชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยเราได้รับความนิยมมากๆ
ครับ
ครับคือพูดง่ายว่าถ้าใครไม่จองล่วงหน้าเนี่ยโอกาสเดินทางเนี่ยน้อยเพราะ
เต็ม
load factor เรา
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งปีอยู่แล้วทีนี้พอมันมีรถรุ่นใหม่เข้ามาสิ่งที่เราคิดนะครับเราอยากจะตอบแทนผู้โดยสาร
ค่ะ
ครับ
ก็คือกำไรส่วน ครับก็ช่วงแรกเนี่ยในเรื่องของการปรับราคาค่าโดยสารหรืออะไรเนี่ยก็คงไม่มี
อ่าย้ำนะฮะในช่วงแรกยังไม่มีการปรับราคาค่าโดยสารเก็บราคาเดิม
ใช่ครับ
นะครับอ่า
ค่ะ แล้วขบวนรถใหม่มาแล้วในส่วนของขบวนรถเก่าที่ใช้อยู่ เราจะเอาไปไว้ไหนหรือว่าจะไปทำอะไรมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าคะหรือว่าเอาขบวนใหม่มาเติมเฉย
คือคืออย่างนี้ครับในส่วนของขบวนรถเก่าที่ที่ใช้งานอยู่เนี่ยนะครับเราก็จะทำเรื่องของอายุการใช้งาน
ครับ
นะครับแล้วก็มาประเมินในเรื่องของสภาพตัวรถทั้งหมดโดยรวมว่าถ้าสามารถเอาเรียกว่าไปรีโนเวทใหม่ได้
อืม
ครับแล้วก็เมื่อเทียบกับในเรื่องของราคารถใหม่ถ้าดูแล้วคุ้มค่าเราก็ไปทำ
ครับ
ๆค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งจริงๆอายุการใช้งานรถเนี่ยเขามีอายุการใช้งานที่ยาวนานพอสมควร
ครับ
หากได้รับการซ่อมรักษาอย่างอย่างดีนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็อาจจะเอารถพวกนี้นะครับที่มีสภาพเรียกว่ายังมีอายุการใช้งานได้ไม่ต่ำกว่าปี รีโนเวท นะครับแล้วก็เอามาให้บริการ
อืม อาจจะออกมาหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ต่อไปในอนาคตรถไฟทุกขบวนของการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีมาตรฐานในระดับนี้ขึ้นไป
อันนี้คือมาตรฐานขั้นต่ำสุดที่เราคาดหวังไว้ว่านะครับคือคือที่ผมเรียนนะครับว่าปีห้าเก้านะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าช่วงปลายปีจะเป็นจุดเปลี่ยนของการรถไฟ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตู้รถโดยสารรุ่นใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวปลายเดือนนี้เราก็จะเริ่มรับมอบตู้สินค้าชุดใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบคันแรก
ครับ
นะครับเข้ามาครับแล้วก็จะมีการจัดหารถจากรุ่นใหม่เข้ามาทดแทนรถจากรุ่นเดิม
อืม
อันนี้นะครับบอกเลยว่าอันนี้คือการมาทำตลาดในเบื้องต้น
ครับ
ซึ่งถ้าได้รับการตอบสนองที่ดีนะครับมีในเรื่องของ ยอดจองหรือยอดเดินทางที่ดีเนี่ยก็เลยบอกว่าเราอาจจะต้องมีการแผนในเรื่องของการจัดหารถโดยสาร
ครับ ครับ
รุ่นใหม่แบบนี้นะครับเข้ามาทดแทนรุ่นเดิม
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มในเรื่องของขบวนในเชิงพาณิชย์เนี่ยมากขึ้นเพราะว่ามันก็จะสอดรับไปกับในเรื่องของโครงการทางคู่
ครับ อืม
ครับซึ่งขณะนี้ได้มีการวิเคราะห์มาแล้วสองเส้นทางซึ่งถ้าทางคู่เนี่ยเสร็จตามแผนในปีเริ่มเริ่มดำเนินการได้ปีห้าเก้าหกศูนย์นะครับก็จะไปเสร็จประมาณปีหกสองหกสามเนี่ย
ครับ
ความจุในเรื่องของการเดินรถเนี่ยมันทำได้สองเท่าตัวหรือสามเท่าตัวเพราะฉะนั้นในเรื่องของเส้นขบวนรถที่มีอยู่ณปัจจุบันสองร้อยขบวนต่อวันจะกลายเป็นสักสี่ร้อยห้าร้อย
ครับ เป็นอีกเท่าตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้อื ม
แต่ว่าคราวนี้เราสั่งซื้อรถไฟมา หนึ่งร้อยสิบห้า คันล็อตแรกเรารับมา สามสิบเก้า คัน ส่วนที่เหลือจะเดินทางมาถึงเมื่อไหร่แล้วจะเข้าสู่ระบบได้ในช่วงเวลาไหนคะท่านผู้ว่า
ทุกปลายเดือนนะครับทุกปลายเดือนเนี่ยก็จะมีรถเข้ามาเนี่ยนะครับเดือนละสองชุด นะเดือนละสองชุดจนครบนะครับ
คือครบภายในสิ้นปีนะฮะ
ก็ ใช่ครับครบนะครบภายในสิ้นปีนี้แน่นอน
มีคำถามเหมือนกันค่ะท่านผู้ว่าคะว่าเมื่อเราได้ขบวนรถใหม่มาแล้วรางที่มีอยู่เป็นยังไงบ้างคะท่าน
อืม
ขณะนี้ในเรื่องของโครงการปรับปรุงนะครับรางหรือทางรถไฟเดิมนะครับที่มันก็เรียกว่าโครงการเสริมความแข็งแรงด้านโครงสร้างของทางรางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนเหล็กรางจาก
ครับ
แปดสิบ ปอนด์เป็น ร้อย ปอนด์ เปลี่ยนหัวรางจากไม้เนี่ยเป็นคอนกรีต
ครับ
นะครับซึ่งมีความคงทนมีอายุการใช้งานเฉลี่ยประมาณสัก ห้าสิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของสภาพทางดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มาสอดรับกับรถรุ่นใหม่ที่เข้า ประกอบกับเส้นทางรุ่นเส้นทางใหม่นะครับในโครงการทางคู่เกิดขึ้นเข้ามาเนี่ยครับมันก็จะไปตอบโจทย์ในเรื่องการให้บริการคนผมอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถ้าโครงการทางคู่เนี่ยเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในแต่ละเส้นทางเนี่ยนะครับในการเดินทาง ระยะเวลาในการเดินทางจะประมาณสามชั่วโมง
ครับจะเร็วขึ้นทั้งขนส่งคนและสินค้านะครับอ่าอันนี้เป็นข้อมูลในเบื้องต้นนะฮะ
เชื่อว่าหลังจากนี้คงมี คำถามมากมาย ที่จะสอบถามเพิ่มเติมกับท่านผู้ว่านะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยว
ครับ ให้ผู้ว่านั่งพักก่อนแล้วกัน
ให้ผู้ว่านั่งพักก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
เดินทางกันได้มาหมดเลย